ค้านั้นก็ ขย่มทันที
ทันทีค่ะ
ขย่มทันทีนะฮะในขณะที่ทางด้านดร.เสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดถึงเรื่องของปัญหาสินค้าราคาแพงเช่นเดียวกันคุณแรมโบ้บอกแบบนี้นะบอกว่านายกนั้นมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์อาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นร่วมกันกับกำกับดูแลราคาสินค้าแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมและควบคุมได้นายกเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างดีและพยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุดซึ่ง มีการฝากไปถึงนายพัชระ นริพพันธ์คณะทำงานเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับก็บอกว่าเป็นถึงลูกนายพิชัยนริพพันธ์ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจน่าจะเข้าใจดีถึงสถานการณ์ประเทศและราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นอีกทั้งในสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ก็มีบางอย่างราคาขึ้นเช่นเดียวกันดังนั้นขออย่าหาประเด็นมาโจมตีรัฐบาลฝ่ายเดียวพร้อมกับมองว่าหากเป็นห่วงประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงไม่ใช่อยากพูดเพราะผลประโยชน์ทางการเมืองนายพัชระและพรรคเพื่อไทยก็ควรออกไปช่วยเหลือประชาชนบ้าง
อืม
นี่ฮะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนายพัชระนริพพันธ์คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยนั้นออกมาวิจารณ์การทำงานด้านเศรษฐกิจของนายกพร้อมขอให้ใช้ ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์แก้ปัญหาห่วงบอกว่าจะกลายเป็นปีแห่งความทรุดโทรมและก็ความเสื่อมถอยของการทำงานของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลคุณแรมโบ้บอกนายกนั้นเนี่ยห่วงใยพี่น้องประชาชนจริงๆ
อืมค่ะ
นะฮะแต่ก็จะต้องรีบแก้เหมือนกันปัญหานี้เรื่องของข้าวของแพงนั้นสำคัญนะครับรัฐบาลอยู่เฉยไม่ได้
ค่ะ
นะครับอยู่เฉยไม่ได้ต้องไปดูว่ากลไกต่างๆนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตรงไหนเวลาดูนั้นต้องดูทั้งระบบนะไม่สามารถที่จะไปดูได้จุดใดจุดหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะเหมือนเฟืองอะฮะคุณผู้ชม ฟันเฟืองเนี่ยนะครับถ้าซี่ใดซี่หนึ่งนั้นเนี่ยมันมีปัญหามันจะทำให้ทั้งระบบนั้นเกิดปัญหาและเวลานี้เนี่ยผมเชื่อว่ากลไกเรื่องของราคาสินค้าต่างๆนั้นกำลังมีปัญหาอยู่ที่ตัวใดตัวหนึ่งอยู่ที่ทางด้านท่านรัฐมนตรีคณะรัฐบาลผู้รับผิดชอบนั้นจะไปดูไปทำอย่างไรเนี่ยครับให้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งระบบนั้นเนี่ยมันขับเคลื่อนไป
อืม